วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้ร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้ากัน หลังจากวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ก็ไม่มีแล้วก็เหลือแต่ไว้แต่ความทรงจำภาพที่ดีที่งามให้เราคิดนึกถึงบุญ อีกปีหน้านั่นแหละค่อย กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายเป็นการอำลาพาจากสำหรับปีนี้ ปีหน้าถ้ามีชีวิตอยู่ก็พยายามมาเจอกันอีกก็เป็นภาพที่งดงาม สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ทุกท่านได้มาร่วมอุปถัมภ์ค้ำชูในโครงการปฏิบัติธรรมที่วัดป่าวิเวกแห่งนี้ตั้งแต่มาเป็นเจ้าภาพภัตตาหุงภัตตาหารน้ำปนงปนะตลอดตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ยแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นแม่คงแม่ครัวคณะกรรมการผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครองฝ่ายฝ่ายท้องที่อบตอบตนั่นแหละทุกส่วนที่มีส่วนสนับสนุนโครงการนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีและที่สำคัญต้องอนุโมทนาบุญกับพระภิกษุ พระครูวิเวกท่านเป็นเจ้าของสถานที่เป็นเจ้าสำนักที่เปิดโอกาสให้คณะสงฆ์และก็ญาติโยมและก็พระที่ทุกรูปทุกองค์นะครับที่มีส่วนในการขับเคลื่อนหลังจากนั้นก็ พระท่านก็จะกลับวัดวาอารามของตัวเองกลับไปทำหน้าที่หน้าที่ของตนเข้าสู่ชีวิตจริงของตัวเองบางรูปท่านก็เป็นพระสังฆาธิการเป็นเจ้าอาวาสเป็นเลขาท่านก็จะกลับไปทำหน้าที่นะสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ด้วยนะ ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดละจะตอบแทนเนาะบุญกุศลเรามาอยู่ร่วมกันก็ได้สวดสาธยายทำกิจกรรมที่ดีเรียกว่าเป็น กุศลกรรมเป็นกรรมที่ดีสิ่งที่ดีที่งามที่น่ายกย่องสรรเสริญหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแล้วตื่นกันแต่เช้าเนี่ยเรียกกันลุกปลุกกันตื่นมาสวดสาธยายพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณบทสวดต่างๆนี่แหละก็จะไม่ค่อยได้ยินให้ เห็นแล้วอ่ะในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีบางสูตรที่พระ ห้าร้อยรูปนี่เข้าไปในป่าเนี่ยเข้าไปในป่า เข้าไปเนี่ยไปบำเพ็ญเพียรสมณธรรมในป่าเนี่ยช่วงแรกๆเทวดาเขาก็อยู่บน มีวิมานอยู่บนต้นไม้เนี่ยเมื่อพระมีศีลเนี่ยเข้าไปอยู่เขาก็อยู่สูงไม่ได้มันก็เกิดความร้อน ร้อน ไม่สามารถที่จะอยู่ บนวิมานของตนได้ก็ต้องพาหอบลูกหอบหลานนี่ลงมาอยู่ข้างล่างหลายวันหลายวันไปเนี่ย พระท่านก็ไม่ได้กลับไปเขาก็อยากเข้าไปสู่บ้านไม่ได้อยู่เนี่ยก็เกิดความเดือดร้อนเนี่ยเขาก็เลยทำเป็นพวกผีบ้างเป็นพวกอสุรกายบ้างมาหลอกหลอนให้พระภิกษุพระภิกษุก็เกิดความ กลัวกลัวก็หนีกลับไปไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่าพวกเธอไปอยู่เนี่ยพวกเธอทำยังไงพระพุทธเจ้าก็ถามถึงเหตุต่างๆครับท่านก็บอกว่าไป อ่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยบำเพ็ญสมณธรรมนี่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แผ่เมตตาให้เขาพระพุทธเจ้าท่านก็บอกเออก็บอกวิธีการอยู่ป่าอ่าเมื่อสวดมนต์ภาวนาแล้วต้องแผ่เมตตาแบ่งบุญให้กับเขาหลังจากพระภิกษุได้ อ่า คำแนะนำจากพระพุทธเจ้าเนี่ยเขากลับไปสู่ป่าแห่งนั้นพอกลับไปเนี่ย ไปสวดมนต์ไหว้พระสาธยายต่างๆเดินกรรมเดินจงกรมทำกรรมฐานที่เกิดขึ้นแล้วก็เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาให้ พวกเทวดาตั้งแต่ภูมิเทวาลุกขเทวาอากาศเทวาเนี่ยได้ส่วนบุญด้วยหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้ส่วนบุญได้ด้วยก็ดีด้วยเนี่ยเขาก็คอยปกปักรักษาเนี่ยก็เกิดความรักเป็นที่รักของพวกเทวดาทั้งหลายเนี่ยเวลาพระจะไปไหนมาไหนเขาก็คุ้มครองดูแลรักษาปกปักปกป้องเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ไปไหนเวลาพระภิกษุสงฆ์เนี่ย หลังจากจำพรรษาเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะจาริกไปที่อื่นนะหลังจากนั้นพระ ก็ พวกเทวดาที่ยินข่าวนี้ก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจก็มีการร้องห่มร้องไห้ก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยนะสิ่งที่ดีที่ท่านท่านอยากได้ยิน บรรยากาศที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยมาสาธยายสวดมนต์วัดทำวัดเช้าวัดเย็นแสดงพระธรรมพระเทศนาในสถานลานธรรมตรงนี้ก้องป่าไปพวกเทวดาที่เขาได้อยู่ได้ยินเขาได้ฟังเนี่ยเขาก็ชอบเมื่อจากไปเขาไม่ได้ยินเสียงนี้เขาก็เกิดความสลดใจเป็นธรรมดาก็เหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรธรรมชาติของมนุษย์มีภพต้องมีจากมีภาคต้องมี พังมีเบื้องหน้าต้องมีเบื้องหลังทุกอย่างมันไม่จีรังยั่งยืนแล้วก็ปรับไปตามสภาพกันนะสุดท้ายส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมท่านทุกท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนตลอดระยะเวลา สี่ห้า วันที่มาอยู่ร่วมกันไม่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูทุกกลุ่มทุกฝ่ายทั้งแม่ครัวนี่ก็อยู่กับเราตลอดอ่าแม่ครัวนี่ก็ มาตลอดอ่าตื่นพร้อมพระมาตั้งแต่ตีสองตีสามนู่นน่ะอ่าคอยมีอาหารที่เราได้ขบฉันมีเรี่ยวแรงต้องขออนุโมทนาบุญกับแม่ครัวด้วยทุกผู้ทุกคนเด้องวดนี้ก็ขอให้มันหมานเด้อแม่ครัวเด้อ <laughs> มันหมานโจกๆกันนะ ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกท่าน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกท่านทุกประการเทอญ